สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับช่องนอนนรถซิ่งนะครับผม ก็สวัสดียามเช้าในสวนยางนะครับ ก็พามาชมสวนยาง กับธรรมชาติบ้านๆครับผม วันนี้เรา เอาไปเก็บน้ำยางกันครับ มาดูการทำงานของชาวสวนยาง ดูบรรยากาศ ยามเช้าๆครับ เหนื่อยมากครับผม เก็บน้ำยางกันครับ อยู่กับธรรมชาติบ้านป่า บ้าน ชาวสวนคนกรีดยางครับ นี่ก็ พาไปชมสวนยางครับผม มาดูกันครับว่า ชีวิตคนกรีดยาง มันก็ถ้าฝนตกก็ไม่ได้กรีด นี่แหละครับคนกรีดยาง มาดูอาชีพกรีดยางครับอาชีพคนกรีดยาง อยู่ธรรมชาติยามเช้า บรรยากาศ ดีมากครับบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีมากเลย รถไฟ เราก็อยู่กับธรรมชาติอยู่ในป่าอย่างนี้ครับ ถึงจะปลอดภัยกับโรคโควิด ช่วงนี้ มาดู โอ้ยอยู่กับธรรมชาติชมนกชมไม้ ยางก็เช้ามาก็มาเก็บน้ำยางนะครับ ดูเป็นอาชีพนะครับ อะไร ก็ไม่มี คนเก็บน้ำยาง เอาเร็วๆเดินเร็วๆลดความอ้วนไม่อ้วนจริงๆเลยเนี่ยนี่ เอาไหนลองเก็บให้ FC ดูดิเก็บเขาเก็บแบบน้ำยางอ่ะ
หนูถอดหนูปวดขา
อยู่กับบรรยากาศยามเช้ากำลังดีครับ วันนี้ อยู่กับธรรมชาติครับ สวัสดียามเช้าๆบรรยากาศกำลังดีครับในสวนยาง เดี๋ยวเรามาเก็บน้ำยางกันนะครับ วันนี้ ดูไป อยู่กับธรรมชาติ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ นะครับ ให้ชม บรรยากาศรอบๆ ในป่ายางกันครับ คนเก็บของเราเข้ามาถึงแล้ว กำลังเตรียมตัวครับคนเก็บ แล้วก็ตัวเก็บน้ำยางครับ ครับ ให้ดูธรรมชาตินะครับวันนี้ นี่ครับเป็นธรรมชาติบ้านบ้านบ้านป่า ธรรมชาติจะดีอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนอยู่ในเมืองในเมืองก็มีแต่มลพิษ ดูน้ำยางครับโอ้วันนี้น้ำยางก็ออกดีอยู่พอได้ครับนี่ ฝนตกฝนไม่ตกก็ได้กรีด ครับ มาดูกันครับดูธรรมชาติ สวยงามมากครับวันนี้บรรยากาศดีมากวันนี้ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอตัวทำงานก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่อง คุณหมู ฝากช่องนอนนรถซิ่งช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ทุกท่านนะครับผม